ทุกคน ทุกคนเห็น My Name จีนไหม ถ้าทุกคนเห็นให้ตะโกนออกมาว่า
ในสองคนนี้อ้างว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด แต่มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดตัวจริง เราจะมาดูกันว่าใครที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดตัวจริง แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะรู้ว่าใครที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดตัวจริง เราต้องรู้ก่อนว่าหัวใจและหลอดเลือดคืออะไร ไปดู
หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดโลหิต เพื่อนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
และอาการของคนที่เป็นโรคหัวใจ มักจะเจ็บแน่นหน้าอก หายใจหอบถี่ ไม่สามารถทำกิจกรรมที่ต้องออกแรงเยอะได้
หลังจากที่ทุกคนรู้แล้วว่าหัวใจและหลอดเลือดคืออะไร ต่อไปเราจะไปดูการใช้ชีวิตประจำวันของคนทั้งสองคนนี้กัน
ไปข้าว ไปข้าว ไปเตะฟุตซอลกันไหม
เอาดิ กีฬาง่ายๆแค่เนี้ย ใครๆก็ทำได้ปะ
โอ้โห
Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá.
1 hour later.
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
ซุย
รู้สึกไงว่าเขาคือการชนะแมตช์นี้
ก็อยู่แล้วนะครับ ผมชนะอยู่แล้ว
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ชิวๆปะ แค่อ่อนให้เอง
เฮ้ย ไปข้าว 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 คุณหมอคะ คุณหมอคะ ช่วยด้วยค่ะ
มีอะไรครับ
เพื่อนของหนูเขาเป็นลมไปค่ะ ตอนที่เล่นฟุตซอล
พาหมอไปดูหน่อยครับ
นี่เลยค่ะ
หมอมีเรื่องเศร้ามาแจ้งให้คุณทราบ เพื่อนของคุณเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด
แต่ถ้าทุกคนไม่อยากเป็นโรคนี้ เรามีวิธีป้องกันง่ายๆ ทำยังไง ไปดู
ข้อ 1 รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์
ข้อ 2 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และข้อสุดท้าย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
และตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่า ใครที่เป็นโรคหัวใจตัวจริง สำหรับใครที่ไม่อยากเป็นโรคหัวใจ อย่าลืมทำตามคำแนะนำกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดกริ่ง กดกริ่ง และติดตามคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ได้ มาดิ เฮ้ย มันเป็นของอื่นไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ใจคอผมไป ด้านเท้าอะ ไปเลย
โอเค ไป ไป
อยากใจว่ะ
โอ้ ชนะอยู่แล้ว เดี๋ยวดู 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 ยังไงก็ชนะ
นี่แหละครับ อาการของคนที่เป็นโรคหอบหืด ซึ่งเป็นโรคทางระบบทางเดินหายใจอย่างหนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องโรคหอบหืดนั้น เพื่อนๆรู้จักระบบทางเดินหายใจไหมครับ ว่ามีความสำคัญอย่างไร มีหน้าที่อะไร ถ้ายังไม่รู้งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ระบบหายใจเป็นระบบที่มีความสำคัญต่อร่างกาย โดยหน้าที่หลักๆของระบบหายใจคือ นำก๊าซออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายผ่านจมูกเข้าหลอดเลือด เพื่อแพร่กระจายไปยังเซลล์ต่างๆ เพื่อช่วยในกระบวนการ cellular respiration และนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากหลอดเลือดและขับออกนอกร่างกาย ในระบบหายใจจะมีอวัยวะสำคัญต่างๆ เช่น จมูก ปอด หลอดลม หลอดลมฝอย กระบังลม และถุงลมครับ หลักการการหายใจเข้าออกนะครับ เวลาหายใจเข้ากระบังลมเราจะหดตัวเลื่อนต่ำลง ทำให้ปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันลดลง ส่งผลให้อากาศจากภายนอกไหลเข้ามาในปอด ส่วนเวลาหายใจออกก็ตรงข้ามกันเลยครับ ปริมาตรช่องอกลดลงเนื่องจากกระบังลมเลื่อนสูงขึ้น ความดันเพิ่มขึ้นทำให้อากาศถูกดันออกไปนอกปอดครับ
หลังจากที่เรารู้จักระบบทางเดินหายใจแล้ว เรามารู้จักโรคหอบหืดกันครับ โรคหอบหืดเป็นโรคที่เกิดในระบบทางเดินหายใจ โดยมีอาการดังต่อไปนี้ครับ หายใจเป็นเสียงหวีด หายใจติดขัด ไอแห้งๆ เจ็บแน่นหน้าอก และเหนื่อยครับ โดยอาการเหล่านี้จะเกิดได้เป็นพิเศษในเด็ก โดยจะเกิดขึ้นในเวลาที่ออกกำลังกายหนัก หรือเจอมลพิษทางอากาศ เช่นฝุ่นควันต่างๆครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีดูแลรักษาระบบทางเดินหายใจกันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนวะเฮ้ยเป็นไรเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
โรคหอบหืดมันกำเริบเพื่อน
อ๋อใช่เหรอ
มึงต้องดูแลระบบหายใจให้แข็งแรงกว่านี้
อ๋อเราต้องทำอะไรบ้างวะ
คืออย่างแรกคืออยู่ในพื้นที่อากาศบริสุทธิ์เว้ย
โอ้
แล้วก็ออกกำลังกายที่บำรุงปอดเช่นว่ายน้ำไม่ก็อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีที่มีการสูบบุหรี่ไม่สูบบุหรี่ฮะ
อ๋อ อ่า
อ่า
โอเค
อ่า
โอเคเพื่อนได้ได้พอละ ไปละโอเคเพื่อนไปว่ายน้ำละ
새운 밤이 많아지는데 이건 누가 봐도 사랑일 텐데 종일 함께면 질릴 텐데 나 돌아서도 온통 너인 걸 아무래도 사랑인가 봐.
12 o'clock midnight.
สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตจากคนตัดต่อคลิปนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง วันพฤหัสบดีครับ ผมเพิ่งตัดคลิปเสร็จ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้ หวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรหรืออย่างน้อยก็ได้อะไรฮาๆกลับไปนะครับ ขอบคุณครับ ผมไปนอนละ